กำลังเกลี่ยนะคะไมเกรนนะคะ ขับเขาวัวนะคะ ไม่มีที่ไหน คุณแม่เก่งมากค่ะนะคะ คือใช้เขาเขาวัวนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็นวดตัวนวดเส้นเสร็จแล้ว อ้าวตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็คืออาจารย์ก็มานวดเสร็จแล้วสบายมากเลยนะคะ ร้านอยู่ข้างหลังโคลิเซียมพัทลุงนะคะ ตอนนี้ที่คุณแม่ก็คือเป็นเขาเขาวัวนะคุณแม่นะเขาวัว แล้วก็คืออะไรอีกคุณแม่
สนับมือ
แล้วก็คือเป็น
เกี่ยที่เกี่ยเกี่ยเส้น
ค่ะ คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบหก
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์คุณแม่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดสองแปดสองสองหกสามสองหก
ค่ะ
ถ้าใครจะติดต่อติดต่อรักษาเส้นหลังโคเซียมได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณแม่บอกว่าบอกว่าร้านคุณแม่ไม่ติดแอร์บอกว่าอาจารย์ชอบค่ะ เห็นคุณแม่ทำมาอาจารย์ก็ดีใจแล้ว ไม่ได้เกี่ยวนะคะ คืออย่างน้อยก็คือเรามาช่วยกันให้ผู้สูงอายุได้ทำมาและที่สำคัญที่สุด ถ้าใครรักสุขภาพมาได้เลยนะคะ คุณแม่นะคะ สุดยอดอาจารย์สมพรถ้าคะแนนหนึ่งร้อยอาจารย์ให้สองร้อยเลยนะคะ อาจารย์ขอติดตามคุณแม่ช่องช่องทางของอาจารย์ TikTok ทุกโซเชียลด้วยนะคะ วันนี้ภูมิปัญญานะคะ
ภูมิปัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วอาจารย์เป็นเจ้าของเรือนเสริมสวยนะคะแต่มาเจอคุณแม่ คุณแม่ใช้แกนดัดผมนะคะทำอะไรคุณแม่แบบนี้
เกี่ยเกี่ยเส้นเกี่ยเส้นทับกระดูกนิ้วล็อกอะไรนี่ได้หมดเลย
อืม อื ม
ถ้าล็อกตรงไหนเกี่ยเพราะว่าคนเป็นนิ้วล็อกกันเยอะ
อื ม ค่ะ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 
เราก็ต้องใช้นวดอย่างนี้เลือดลมมันผ่านได้เส้นเรานิ่ม
ค่ะค่ะค่ะ
เส้นเราจะ
อืมสนับมือค่ะ มีประโยชน์มากเลย
ใช่ใช้สนับมือเกี่ยเส้น
เนี่ยภูมิปัญญาของคนไทยเรานี่คนไทยเราเก่งที่สุดในโลกเลยนะคะ เรื่องแผนไทยค่ะ ค่ะ แม่จิ๋มนะคะ คือเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าคุณแม่เป็นผู้สูงอายุนะคะ ทุกคนมาช่วยอุดหนุนคุณแม่เยอะๆนะคะ นี่คือร้านคุณแม่นะคะ นี่ที่อาจารย์นอนนวดเมื่อกี้ค่ะ ที่อาจารย์นอนนวดพรุ่งนี้นะคะ